การส่งออกของไทยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หดตัวที่ ลบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการหดตัวติดต่อกันในเดือนที่ห้า โดยได้รับแรงกดดันหลักมาจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าสำคัญของไทย อาทิ สหรัฐอเมริกา ยูโรโซน และญี่ปุ่น สะท้อนผ่านดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของประเทศดังกล่าวในเดือนกุมภาพันธ์ยังอยู่ระดับต่ำกว่า ห้าสิบ และส่งผลให้การส่งออกสินค้าไทยไปยังตลาดสำคัญเกือบทั้งหมดยกเว้นยูโรโซนหดตัว โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างไรก็ดีการส่งออกไปยังตลาดจีนมีทิศทางดีขึ้นโดยติดลบลดลง หลังได้รับแรงหนุนจากการยกเลิกมาตรการควบคุมโควิด สำหรับสหรัฐอเมริกาในเดือนกุมภาพันธ์ยังคงเผชิญกับการหดตัว โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีมุมมองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การส่งออกไทยไปยังสหรัฐอเมริกาจะเผชิญกับการหดตัวมากขึ้นที่ ลบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะหดตัวที่ ลบหนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าการส่งออกของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะยังคงได้รับแรงกดดันจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกอย่างต่อเนื่อง โดยปัญหาภาคธนาคารของชาติตะวันตกได้เพิ่มความไม่แน่นอนต่อเศรษฐกิจ ประกอบกับปัจจัยฐานที่สูงในปีก่อน และราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกปรับลดลงจากปีก่อนหน้า ดังนั้นศูนย์วิจัยกสิกรไทยจึงมีมุมมองว่าการส่งออกของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะติดลบมากขึ้นที่ ลบหนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะหดตัวที่ ลบศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ